สวัสดีครับเรามาพบกับรายการตาสว่างกับสองดรนะครับโดย พระอาจารย์ผมเนี่ยพระอาจารย์พระมหาสมชาติสุวิชาโนดร แล้วก็ผม Sopon Pornchokchai นะครับในรายการตาสว่างกับสองดรครับ
ขอเจริญพรคุณโยมดร Sopon Pornchokchai และขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายที่รับชมรายการตาสว่างโดยทางสองดรในวันนี้ ถือว่าเราก็มาตามเวลาที่ได้กำหนดเอาไว้
ครับผม
เพื่อที่จะมาสนทนาธรรมในหัวข้อต่างๆที่ทางคุณโยมดรเห็นว่าสมควรแก่การที่จะนำมากล่าวมาสนทนามา
ครับ
สาธกกัน
ครับนะครับ
ในในโอกาสต่างๆพวกนี้ซึ่งก็จะแวดล้อมไปด้วยในเรื่องของความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่อยู่ของ
ครับ อืม
ของ
ทำไงให้รวยอะไรเงี้ย
สรรพสิ่งทั้งหลายอะไรต่างๆพวกนี้นะก็ก็คือเป็น
ครับผม ครับ
หยิบยกเอาหลักธรรมต่างๆมา
ครับผม
กล่าวกัน
ครับผมอาจารย์ครับวันนี้เรามาสนทนากันในเรื่องร่วมสมัยเลยนะครับก็คือเรื่องที่ตอนนี้มีโควิด สิบเก้า แต่ทีนี้ก็ กิจของสงฆ์อย่างหนึ่งคือออกบิณฑบาตเนี่ยนะครับการบิณฑบาตในช่วงโควิด สิบเก้า นี่เป็นอย่างไรบ้างนะก่อนอื่นต้องถามพระอาจารย์ว่าการบิณฑบาตนี่ทำไมพระต้องไปบิณฑบาตยังไงบ้างครับเป็นเรื่องถามเรื่องนี้ก่อนแล้วกันครับ
ก็ คือ ในเรื่องของ การดำรงชีวิตของพระนี่ก็เกี่ยวเนื่องด้วยชาวบ้าน
ครับผม
นะก็เรียกว่าชีวิต เกี่ยวเนื่องด้วยชาวบ้านหรือว่าชีวิตต้องอาศัยชาวบ้านในการดำรง ชีวิตอยู่นะเพราะฉะนั้น
ครับ
ใน สมัยพุทธกาลที่ผ่านมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุ ออกบิณฑบาตได้เป็นกิจวัตรประจำวันใน
อ๋อครับ
ใน ใน กรณียกิจสี่อย่างที่พระ
อืม
ที่พระองค์ทรงอนุญาตแล้วก็ เมื่อภิกษุบวชมาในพุทธศาสนาก็เป็นหน้าที่ของพระอุปัชฌาย์หรือพระคู่สวดรูปใดรูปหนึ่ง
อืม
จะได้แนะนำให้ ภิกษุผู้บวชมาในพุทธศาสนาจะต้องก็คือน้อมน้อมนำเอาไปปฏิบัติแล้วก็ห้ามทำ ในในอีกสี่อย่างซึ่งจะเป็นเหตุที่ทำให้
อืม
ทำให้เกิดความเสียหาย
ครับผม
ในกรณียกิจสี่อย่างนี้ก็คือหนึ่งให้เที่ยวบิณฑบาต
เที่ยวบิณฑบาตไปนะครับ
เที่ยวบิณฑบาตนะ ให้เที่ยวบิณฑบาตได้นะให้ออกบิณฑบาตเพื่อนำอาหารมาเลี้ยงชีพได้
ครับผม
ต่างๆสองให้นุ่งห่มก็คือเนี่ยแหละนุ่งห่มผ้า ผ้าบางสุกุลหรือว่าผ้าจีวร
อืม
เราเรียกชื่อเรียกจีวรนี่มีชื่อเรียกหลายอย่าง
ฮะ
จะเรียกว่าผ้าบางสุกุลก็ได้เรียกว่าผ้าจีวรก็ได้หรือเรียกว่าผ้ากาสาวพัสก็ได้
โอ้กาสาวพัสเคยได้ยินครับ
อ่าหรือในภาษาบาลีก็เรียกว่าผ้าอุตราสงฆ์
โอ้อุตราสงค์เลยนะครับ
มีชื่อเรียกหลายหลายชื่อด้วยกัน
ครับ
อ่าก็สรุปว่าก็คือผ้าเครื่องนุ่งห่มก็แล้วกัน
ครับผม
อของพระเราก็เรียกว่าผ้าไตรจีวรหรือว่าผ้าจีวร
ครับ แล้วพระอาจารย์ไปบิณฑบาตยังบิณฑบาตอยู่ทุกวันไหมครับพระอาจารย์
บิณฑบาตทุกวันนะบิณฑบาตทุกวัน
โอ้ครับ
ก็
แล้วพระอาจารย์ไม่กลัวโควิดเหรอครับ
ก็ เราก็ ต้องระวัง
ครับผม
นะต้องระวังต้องมีสติคอยคอยกำหนดว่ามันตรงไหนหรือว่าคือป้องกันก็คือเราพยายามใส่หน้ากากให้มิดชิด
อืมครับ
แล้วก็ทำความสะอาดร่างกายก็เว้นระยะห่างตามที่ทางการเขาให้คำแนะนำมาว่าเราควรจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรในสถานภาพสถานการณ์ของโควิดที่กำลังระบาดอยู่นี้
ครับ อ่า ครับ
ก็พยายามหลีกหลีกเว้นนะหลีกเว้นการอยู่ในที่แออัดหรือว่า
ครับ
หลีกเว้นในที่ที่มีการชุมนุมกัน
ครับ
หลายคนด้วยกัน
และที่พระอาจารย์แบบบิณฑบาตอยู่ทุกวันนี้เนี่ยครับได้เจอคนติดโควิดบ้างยังครับ
ก็แวดล้อมนะเพราะว่าเราอยู่ใน
อ๋อ
ในสังคม
ครับ
ก็จะต้องเจอผู้คนที่บางทีก็มีติด ติดเชื้อไปบ้าง
อืม
มีอะไรต่างๆไปบ้างแต่ว่า ในการพบเจอก็พยายามเว้นระยะห่างเราก็ต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้น
อืม ครับ
เช่นการใส่หน้ากากการล้างมืออยู่บ่อยๆ
อืม
หรือเป็นไปไม่ได้ก็พยายามหลีกเว้นให้ห่างไปก่อนในช่วงนี้
ครับ อืมเป็นระยะห่างนะ เห็นบางวัดนี่เขาเอ่อเอ่องดการบิณฑบาตไปเลยครับทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับอาจารย์
ก็มันเป็นมาตรการของผู้ผู้ปกครองของแต่ละที่ว่า
อ๋อ
ท่านจะพิจารณาเห็นว่ามันอันไหนสถานที่ไหนเป็น
อ๋อย่านนั้นนั้นอาจจะเสี่ยงนะครับอ๋อครับผม
ที่สุ่มเสี่ยงที่อะไรต่างๆพวกนี้ก็อาจจะมีการงด การออกบิณฑบาตบ้างแต่ว่า
อืม
ก็ต้องมีมันก็ต้องมีมาตรการมารองรับว่าถ้าไม่ออกบิณฑบาตแล้ว การขบฉันของภิกษุสงฆ์ของ
ครับ
ผู้ใต้ปกครองนั้นจะเป็นอย่างไร
โอ้แล้วก็ รับประทานกันยังไงครับอาจารย์ฉันกันยังไงครับอาจารย์
ก็ ทางทางผู้ปกครองเองก็คงมีมาตรการมีมี การสนับสนุนในเรื่องของอาหารเรื่องของอะไรต่างๆมาเกี่ยวข้อง
โอ้อาจจะมีญาติโยมมามาให้ที่วัดเลยดีกว่านะครับอ๋อครับ
ใช่มันก็เรื่องของการบริหารจัดการขององค์กร <coughs> ต่างๆเหล่านี้
อืม
จะมาดูแล
ครับผม
ตามสมควร
ครับ
นั่นเนี่ย
พระอาจารย์ครับเรื่องที่ว่าอาจารย์ออกไปบิณฑบาตทุกวันทุกวันเนี่ยครับสมมติเมื่อก่อนนี้ก่อนมีโควิดเนี่ยครับ มีมาบิณฑบาตนี่มีผู้มาบิณฑบาตประมาณสักหนึ่งร้อยท่านเดี๋ยวนี้ลดลงไปเหลือสักเท่าไหร่นะครับอาจารย์หรือลดหรือเพิ่มไหมครับหรือยังไงครับ
คือ คือถ้าว่าไม่ได้พูดถึงว่าบวชมานานมีญาติโยมใส่บาตรประจำ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าลดลงไปเยอะมากลดลงไปเยอะมากเพราะว่า
อ๋อครับ อ๋อที่ขาเจาะของอาจารย์ผู้ที่มาใส่บาตรแบบไม่ได้เป็นเป็นประจำนี่จะเป็นส่วนน้อยอาจจะหายไปเลยอย่างนั้นเลยครับ
ก็จะเงียบหายไปมากนะ
อ๋อ
คือ เกี่ยวกับเรื่องของสภาพเศรษฐกิจแล้วก็ภาวะของโรคโควิด สิบเก้า มานี้ทำให้
ครับ
การดำรงชีพของญาติโยมนี้ลำบากลงไปเยอะเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ
อืมครับ
มีโอกาสทำบุญก็จะน้อยลงนะจะน้อยลง
อืม ครับ
อาจจะเกิดจากว่าหนึ่งสภาพเศรษฐกิจด้วยส่วนหนึ่งสองก็คือการออกไปใส่บาตรบางทีก็อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยง
โอ้เสี่ยงเหมือนกันนะครับ
ที่เขาก็ไม่กล้าออกมา
อืม
เหล่านี้เป็นต้น
ครับ
ก็ทำให้การใส่บาตรจะน้อยลง
สักกี่เปอร์เซ็นต์เหลือสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้ครับ
ก็ถ้าตามประเมินดูจากถนนหนทางจากสิ่งที่เห็นก็น่าจะประมาณ
จากร้อยหนึ่ง
เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณ
โอ้ครับนะหายไปเยอะเลยนะครับอืม
โยม คือหายไปนะ หายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
โดยเฉพาะที่อาจจะมาไม่ได้เป็นประจำพวกกลุ่มเหล่านี้เนี่ยจะหายไปเยอะเลยนะครับอาจจะกลับบ้านนอกบ้างได้อะไรพวกนี้เนี่ยครับ
จะ ก็ บางคนก็ต้องกลับไปอยู่บ้านนอกไปอยู่เพื่อไปอาศัยปัจจัยพื้นฐานคือมีต้นทุนทางทางบ้านเช่นมีข้าวมีนามีไร่มีอะไรต่างๆก็ไปทำไปก่อน
ครับ อืม อืม ครับ
การดำรงชีวิตในในเมืองหลวงใน
โอ้โหต้นทุนสูงมากนะครับอืม
สถานที่พวกนี้ก็มันมีต้นทุนสูงแล้วก็ การการหาได้มารายได้มานี่มันได้น้อย
ครับผม
ดู ดูอย่างโยมที่อยู่ทางหน้าวัดทาง คนขับรถแท็กซี่อะไรต่างๆพวกนี้ก็หายไปเยอะ
โอ้ครับผม
หายไปเยอะมาก
เดี๋ยวแท็กซี่มาลำบาก
แล้วแท็กซี่ส่วนใหญ่ก็จอดรอคน
อืมหน้าคอนโดอะไรเงี้ยนะครับ
ก็ไม่มีคนเพราะว่า ผู้โดยสารก็
คนก็ไม่ออกจากบ้านอีกเหมือนกันนะ
ผู้โดยสารเองก็หนึ่งก็อาจจะกลัวสองก็คือไม่มีค่ารถ
เออนะ
พอที่จะมานั่งแท็กซี่ได้อาจจะต้องทนนั่งรถเมล์รถอะไรต่างๆที่ใช้ต้นทุนน้อย
อืม โอ้น่า เสียดายกันครับแล้วพระอาจารย์ครับอย่างกรณีที่บิณฑบาตได้คนน้อยลงอะไรต่างๆนี่มันกระทบถึงค่าใช้จ่ายของวัดค่าใช้จ่ายของสงฆ์อะไรมั้งไหมครับโอ้เราต้องมีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับ
มี มีมีผลกระทบต่อเนื่องกันหมดเลยพระ
ครับ
เรื่องค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟเรื่องของ อ่าการเดินทางเรื่องขอ้งอ่าที่คือความรับผิดชอบในส่วนต่างๆแม้แต่การดูแลสุขภาพอะไรต่างๆพวกนี้
โอ
ก็ต้องมีส่วนมาเกี่ยวข้องด้วยอะไรด้วย
อืมใช่ครับ
มีผลกระทบมาก
อืม
ในส่วนของพระ เพราะว่าพระสงฆ์เองก็ไม่ได้มีสิทธิพิเศษในส่วนของอย่างอื่น
ผมเห็นพระเณร ครับ
การขึ้นรถแท็กซี่ก็ยังจะต้องมีค่าใช้จ่าย
โอ้ครับ
ยกเว้นค่ารถเมล์
อืม
ของคสมก
ครับ
ส่วนอย่างอื่นก็ยังต้องเสียอยู่
น้ำไฟยังต้องเสียเลยนะครับ
เสียยังเสียอยู่เหมือนเหมือนเหมือนชาวบ้านทั่วๆไป
<laughs> อ๋อครับผม อ่าอันนี้ก็เลยเป็นปัญหาของทาง พระสงฆ์องค์เจ้าเหมือนกันนะครับที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยครับเนี่ยครับเราก็เลยต้องพยายามที่จะแก้ปัญหาให้ดีๆแล้วก็ทำให้ร่ำรวยขึ้นมานะครับจะได้เราจะได้มีโอกาสทำบุญมากขึ้นบำรุงพระพุทธศาสนาเรายิ่งขึ้นเนี่ยครับนะอันนี้คือเป็นปัญหาอย่างหนึ่งอาจารย์ว่าอาจารย์ครับเรื่องอย่างกรณีของ พระบิณฑบาตได้ มีน้อยลงอะไรต่างๆเหล่านี้นี่อาจารย์ในระยะยาวเราจะแก้ปัญหากันยังไงดีครับพระอาจารย์ครับ
ก็ต้องได้แต่หวังว่าเมื่อเมื่อโรคโควิด สิบเก้า นี้ผ่านไป
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็น่าจะกลับมาทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น เมื่อเศรษฐกิจดีขึ้นญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ก็จะมีกำลังในการทำบุญมากขึ้น
อืม ครับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ บ้านอาศัยวัดพอสมควรบางบางวัดก็มีมีต้นทุนมีญาติโยมมีศรัทธานำสิ่งของไปบริจาค
ครับ
ก็ตั้งเป็นโรงทาน
อืม
ช่วยเหลือ ญาติโยมโดยเฉพาะเรื่องพวกพวกอาหารนะพวกอาหารการ
อืม
รับประทานเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้มีการแจกข้าวสารมีจะแจกเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆวัดก็เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาก็บอกบุญญาติโยมที่พอมีกำลังก็มาแจกกัน
อ๋อเขาจะมาแจกที่วัดเราเลยนะเออดีครับ
เดี๋ยวนี้ก็มีทำอาหาร อาจจะเป็นโรงทานเคลื่อนที่ทำอะไรต่างๆพวกนี้เพื่อช่วย
อ๋อ
สนับสนุนเป็น เพิ่มกำลังให้ญาติโยมได้มีเรี่ยวแรงต่อไปเพราะว่าบางครอบครัวนี้ก็ลำบาก
อืม ครับ
อย่างที่ว่านี้ก็คือไม่มีรายได้เข้ามีแต่รายจ่ายออก
อืม
สิ่งที่จะต้องใช้อยู่ทุกวันก็คืออาหาร
ครับ
นะคือมันเป็นปัจจัยที่ว่าถ้าไม่มีอาหารก็ไม่มีเรี่ยวแรงคนก็ตกอยู่ในความหิว
อืม อืมมีทุกข์อีกแล้วอืม
ความหิวก็เป็นทุกข์นะ
ครับผม
แล้วก็จะไปกู้หนี้ยืมสินก็ไม่มีใครให้โอกาส
อืม
แล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้คืนอย่างนี้เป็นต้นก็กลายเป็นหนี้ศูนย์
ครับผม เออใช่เลย
อะไรต่างๆพวกนี้
ครับ เนี่ยครับ
ก็ต้องอาศัยกันอย่างนี้นะช่วงนี้
อืม ครับ นะก็คือมีภาวะเรื่องของการที่การบิณฑบาตของพระเนี่ยนะครับของพระสงฆ์ของพระเจ้าทั้งหลายนะดังนั้นเนี่ยครับถ้าเรา มีความสามารถในการที่จะ ช่วยเหลือบำรุงพุทธศาสนามากขึ้นอาจจะไปตั้งโรงทานหรืออาจจะไปช่วยบำรุง พระเณรเพื่อบำรุงวัดอะไรต่างๆเนี่ยครับหรือบำรุงชาวบ้านที่อยู่รอบวัดอะไรต่างๆก็เป็นกุศลจิตอย่างหนึ่งนะก็ขออนุญาตที่จะช่วยกันรณรงค์เพื่อที่จะช่วยกันทำให้ ปัญหาต่างๆผ่านพ้นไปด้วยดีเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราเนี่ยครับยิ่งเราทำบุญมากๆเนี่ยนะเราก็จะมีความสุขนะครับมีความปลื้มปิติอะไรต่างๆทำให้เราสบายใจนะยิ่งสบายใจเราก็ยิ่งมีสมาธิที่จะทำให้เราอาจจะร่ำรวยหรือมีความมั่งคั่งมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับนะนี่ก็เป็นเรื่องสาระสำคัญในวันนี้เนี่ยครับเกี่ยวกับเรื่องการบิณฑบาตนะครับก่อนจะจบรายการพระอาจารย์มี โอวาทให้กับท่านผู้ชมบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับคือในยาม ในยามทุกข์ยากลำบากอย่างนี้
ครับผม
<coughs> เราทั้งหลายจะต้องมีความเมตตา
ครับ
เอื้ออารีต่อกันคือช่วยเหลือกันเอาว่าเพราะเพราะว่าเราเนี่ยจะมีความสุขคนเดียวไม่ได้
อืม อ่าจริงครับ
การมีสมบัติที่เราเคยกล่าวมาแล้วก็มีอยู่สองอย่างก็คือทรัพย์สมบัติกับบริวารสมบัติ
อืม
มีแต่ทรัพย์สมบัติแต่ว่าไม่มีบริวารสมบัติมันก็มันจะไม่ถือว่าสมบูรณ์แบบ
อืม ครับผม
การมีทรัพย์สมบัติสองคนสองสามีภรรยาไม่มีลูก
อืม
ก็ลำบากจึงจำเป็นจะต้อง มีบริวารสมบัติด้วยการมีบริวารสมบัติก็คือนี่แหละการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
อืม
เรามีทรัพย์สมบัติก็ไปบริจาคช่วยเหลือคนยากคนจนอะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
ทำให้เรามีบริวารสมบัติ
นั่นแหละครับนี่ครับเรื่องสาระสำคัญที่เราเพิ่งจะทราบนะครับเอาละครับวันนี้รายการตาสว่างกับสองดรเนี่ยครับโดยพระอาจารย์พระมหาสมชาติสุวิชาโนแล้วก็ผมเองนะครับผมต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์สวัสดีครับ
เจริญพร
ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ เพจตาสว่างกับสองด็อกเตอร์ สำหรับช่อง YouTube กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพียงเท่านี้ก็จะได้รับสาระความรู้มากมาย